นี่ก็กำลังพอดีมาหา
มันมีหน้ำนะลูก
บ้านนอกครับบ้านนอกพอดีเพิ่นกำลัง
ต้นไม้มันล้ม
หากับข้าวอยู่
ต้น
กับข้าวกำลังหากับข้าวอยู่
ต้นไม้มันล้มแล้วเนี่ย
ยังคิดเมนูบ่ทันออกครับ เพราะว่า
มันยังบอก
แต่ว่าไอ้ไอ้ที่ง่าย ๆ ก็คือเอ่อ
ทำไมเรา
ใบมะกรูดมะกรูดมีแล้วแต่ว่า
เออ
เรายังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรต่อไป
มันหมดแล้วพ่อใหญ่
น่าจะมีเอ่อไก่ต้ม
ต้นไม้เดินได้อะ
ต้มไก่ ต้มไก่ไก่ต้ม ก็ประมาณนั้นก็อาจสิ
ก็มันหอมแต่ยังว่ายางพันต้นหอมห่วย
ได้กิน
ฝาก่อไฟนี่
เพราะคนคนอื่นต้มไก่ใส่ใส่หลายใส่หลายอย่างนะ แต่สำหรับผมไม่ใส่นะ อร่อยเหมือนเดิม ผมใส่ใจอย่างเดียว
มัน มันอื้อหือพูดแล้วกูไปไม่เป็นเลย
ๆพี่ต้นเมาให้หมดเลยป่า
คือน้องนี่เขามาเขาจะมาครับมามามาดูเออหลานหลานก็อยู่นู่นเลย
พี่ต้น เอามาหั่นให้มา พี่มาหนูหั่นให้ ไฟมันเย็นเฉยๆหรอก.